โอเคโอม ดีหนึ่ง
โอ้
Come on
เบคอน
Come on Come on
ยิบคอง โอ้ ลูกที่สาม
โอเค โอ้ อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว โอเคโอเค try try
โอ้
โอเค last ball
ลูกไม่ดีอ๋อ
ไม่ดีใช่ใช่ใช่บอลไม่ดี
Too high.
โอเค
โอเค
It's okay have go โอเคเอ้ย
โอ้
โอเคตรง
ประตู
เฮ้ยปอม
ประตู ประตู
เฮ้ยปอมเข้ามา สบาย เฮ้ย
ประตู
สบาย โอ้ the best goalkeeper โอเคน้องโอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
Now too young
I understand.
I understand young player is okay
Young player โคตานะ
ใช่โคตา but quality นะ
Oh yeah.
BCC better.
BCC better and next we go to ครั้งต่อไปเราจะ
แต่ BCC 18 ปี
BCC 18 ปี
18 ปี BCC 18 ปีเขาว่ากี่อ่ะว่าก่อน
18
18 ปีอ่ะ16 ปี
เออ
But football is not to age. It's okay.
Yeah.
Have time to go.
โอเคโอเคโอเค
Have time but
อีก2 ปีนะ
not this time sure.
โอเค not this time.
Not this time.
อีก 2 ปี
Not this time.
2024
In the future, in the future.
24
โอเคครับโอเค2024นะ
อืม
เราจะพบกันโอเค24เราจะพบกันที่นี่กับที่ University ไม่รู้นะครับโอเควันนี้เป็นอย่างไรครับ
อืม
ก็สนุกดีครับ
สนุกดีแล้วก็ชนะใครชนะ
โกไล
โกอะไรไหม
ครับอะไรชนะ
แค่นี้สนุกดีแค่นี้
แค่นี้สนุกดี
แต่ไม่ดูหน้ามันเครียด
มีแฟนหรือยัง
ยังครับ
อ๋อ
โอ้ท่านก็ต้องบอก IG แล้วแหละ
โอเคเร็ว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 ถ้าไม่มีเอาเร็ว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 โอเคน้อง
ครับ
วันนี้เป็นอย่างไรครับ
ก็สนุกครับได้เล่นกับพวกพี่ๆครับก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะ ไม่เครียดเลยครับ
ไม่เครียดโหหน้าเครียดมากเลยครับ โอเคครับคุณ
โอเคครับผู้ชมทุกๆคนนะครับวันนี้เป็นอย่างไรนะครับสนุกหรือไม่สนุกใช่ไหมผมวันนี้สนุกใช่ไหม
อือฮึ สนุกดีเราชนะ
สนุกดีชนะถ้าแพ้ก็ไม่สนุก
ใช่ใช่
<laughs> โอเค
เดี๋ยวคราวหน้าเทปหน้าเราจะไปเจอที่โรงเรียนอะไรนะคุณอัสสัมชัญธนบุรี
อัสสัมชัญธนบุรีใช่ไหม
อัสสัมชัญธนบุรีนะครับรอไว้เลยนะครับน้องๆอัสสัมชัญธนบุรีพี่ๆโกไล
อัสสัมชัญธนบุรี พี่โกลาใช่ไหม
จะไปหาพวกคุณ
<laughs> โอเคอย่าลืมกดไลค์กด
โอเคครับ
subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับแล้วเข้าไปที่ Facebook IG ของช่องเรานะครับโกไล
ใช่ไหม
ครับ
โอ้แป๊บหนึ่งแฟนบอลไทย
ฝากถึงแฟนบอลแฟนคลับอะไรก็ได้ของโรงเรียนของเราของอะไรแล้วแต่
อะไรก็ได้ ก็แม่ก็ได้นะแม่ก็
ฝากถึงพ่อแม่
ผมรักแม่ก็อะไรก็ได้
<laughs> ฝากถึงแฟนคลับหน่อยครับติดตามช่องหรืออะไรก็ได้แล้วแต่โปรโมทหน่อยโปรโมท
ต้องพยายามเพราะว่าเขาจะไปเป็นโปรใช่ไหมต้องคือเยอะ
ใช่ต้องไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพ
เยอะ
ต้องกล้าพูดครับฝากถึงแฟนคลับนะครับก็ช่วยติดตามบอลไทยหรืออะไรก็ได้เนาะหรือตามติดตามโรงเรียนอัสสัมชัญก็ได้ครับ
งั้นก็ขอให้คนแฟนคลับช่อง GOALLINE ไปติดตามอัสสัมชัญด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้โหสุดยอด
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ้าวน้อง
โอ้น้องหล่อมากไม่ใช่ร้อนร้อนร้อนโอ้โหผิดผิดพูดผิดร้อนร้อนร้อน
ร้อน
ฝากติดตามโรงเรียนอัสสัมชัญด้วยครับ
ครับ
ก็เป็นโรงเรียนที่เป็นคู่แข่งกับกรุงเทพคริสเตียนมานานครับ
ครับ
ก็วันหนึ่งน่าจะเป็นแนวหน้าของประเทศได้ครับ แบบเป็นอันดับหนึ่งครับ
เป็นคู่แข่ง
เหนือคริสเตียนครับ
ใช่เปล่าไม่ใช่ไม่ใช่คู่แข่งคริสเตียนนะเพราะว่าเจอกันทีไรไม่ใช่คู่แข่งตลอด
ไม่คู่แข่งไม่คู่แข่งใช่
เราเล่นเราเล่นเราเล่นโอเคครับขอบคุณมากนะครับน้องทั้งสองคนโอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณครับ โอ้